ครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อนะครับ มื้อนี้ได้ปลามานะครับ จากเขื่อนเลยนะครับ จากเขื่อน ปลาเซื่อมครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาเซื่อมนะครับ สองถุงนะครับ สองถุงเลยนะครับ เป็นปลาที่เป็นปลาสดๆ เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นไปหามาเนาะ จากเขื่อนครับ บ่ได้ไปหาเองหรอกครับ ซื้อเพิ่นนะครับ นี่ครับ ปลาเซื่อม ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ส่วนมากแล้วเฮาเอือบไว้เนาะ ตากแห้งหรือว่านึ่งนะครับ ปลาเนื้ออ่อนเพิ่นว่าจะนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม ปลาเซื่อมนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับ ปูน หลายแฮง หลายแฮงครับ แต่ว่าก็มีปลากดเพิ่นเอามานำอยู่ แต่ว่าปลากดนี่ก็ต้องต้มเนาะ ส่วนมากเนาะ แต่ว่าปลาเซื่อมนี่ก็สามารถนึ่งก็ได้ แกงก็ได้ ต้มก็ได้ ตากแห้งทอดนะครับ นะครับผม 500 กว่าบาทนะครับ ซื้อ 560 นะครับ บ่ได้ไปหาเอง แต่ว่าเพิ่นไปหาอยู่เขื่อน อยู่เขื่อนครับ เอามาขาย กว่าสิได้ก็ต้องเดินทางไปเนาะครับ ก็สิได้ปลาแต่ละอย่างครับ เฮาก็ซื้อเอาอยู่บ้านนะครับ ซอยกันนี่ครับ นี่เมนูนะครับ มันจะนึ่งเนาะครับ นึ่งแล้วก็จ้ำแจ่วลวกผักนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอือบไว้นะครับ หรือเอาไปทอด กินกับตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำบักแตงนะครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บนะ ปลาเนื้ออ่อนนะครับผม เดี๋ยวจะคั่วได้หวาน รับหน้าที่เป็นพ่อครัวนะครับ <laughs> เป็น ผอ. อยู่ครับ แต่ว่าเป็นพ่อครัวนำนะครับผม เดี๋ยวต้องล้างนะครับ เอาเกลือนะครับ ซาวเกลือนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับเนาะ ครับ เกลือนะครับ ก่อนจะล้างนะครับ ใส่ไปโลดครับ เพราะเราต้องล้างอยู่แล้วเนาะ เป็นการดับกลิ่นแล้วก็ไล่นะครับ ความคาวนะครับ เพราะว่าเป็นการขับเมือก ขับเมือกออกนะครับผม แต่ว่าระวังนะครับ เพราะว่าปลาเซื่อมนี่มันจะมีเหนียง โอ้ มันจะมีหยังล่ะ คือเหนียงหมู่นี่ครับ อันนี้มันนี่นะครับ นี่ มันจะปัก เอิ้นคีบมันบ่หรือมันหยังนี่แหละครับ เงี่ยงเนาะ เออ เงี่ยง ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเงี่ยง เงี่ยงปลาดุก เงี่ยงปลาเซื่อม เงี่ยงปลาเนื้ออ่อน เงี่ยงปลานาง เงี่ยงปลานางนะครับ ปักมือนี่ปวดนะครับ เพราะว่าถึงแม้นว่าตายแล้วก็ต้องปวดนะครับ เวลาเฮาอันนี้เฮาต้องระวังนี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่เงี่ยง เอิ้นว่าเงี่ยงนะครับผม นี่ครับ ซาว ซาวนะครับ ซาว ซาว แล้วก็เอาไปล้างนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับผม เห็นบ่ครับเนี่ย น้ำอันนี้ เราไปล้างออกนะครับ เพื่อเวลาเราไปทอดมันจะหอมนะครับผม ปลาเนื้ออ่อนเนาะ นึ่งกินครับ นึ่งกินกับลวกผักแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่ต้องห่วงว่าจะอันเค็มนะครับ ล้างคักๆ นะครับผม ครับ หลังจากใส่เกลือแล้วนะครับ คนๆ นะครับ คนๆ นะครับ เพื่อไล่เมือก น้ำเมือกออกนะครับ ให้มันบ่คาวนะครับ แต่ว่านี่ผมก็ล้างได้อันน้ำหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่สองครับ นะครับ ความลื่นมันก็จะหายขึ้นนะครับ ความลื่นก็จะหายขึ้นนะครับ นี่ เวลาเราเอาคั่วแล้ว เราก็มาล้างอีกทีหนึ่งครับผม เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวเนาะครับเนาะ ความลื่นมันก็จะหายขึ้นนิดนึงครับผม มันก็เป็นการดับกลิ่นคาวไปในตัวนะครับ นี่ ก็เป็นการดับกลิ่นคาวไปในตัวนำนะครับ ก่อนเราจะเอาไปทอด มันจะหอมขึ้นนะครับ ปลาเซื่อมนะครับ อันนี้ปลาเซื่อมนะครับ ตัวใหญ่ตัวน้อย อันนี้เป็นปลาจากเขื่อนนะครับ เขื่อนสิรินธรเฮานะครับ ช่วงนี้ก็คนไปหาปลาหลายนะครับ ตึกแหเอาแน่นะครับ หว่านแหแล้วก็ใส่มองนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็ได้เป็นปลากดปลาเซื่อมนะครับ ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นหาจั่งใดบุนี่ คือได้เป็นหมู่ไปแล้ว หรืออาจจะเป็นหมู่เนาะ ปลาแนวนี้ครับ อาจจะเป็นหมู่นี่ครับผม ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ปลาเซื่อมนะครับ เดี๋ยวไปคั่วเด้อครับ บาดนี้ไปคั่ว คั่วเพื่อเอือบเนาะครับเนาะ ครับ ต้องเอานี้มันออกก่อนนะครับนี่ เพราะว่าเวลามันโดนมือนะครับ ต้องดูว่าช่วงนี้มีไข่บ่นะครับ เออ มีไข่ครับ ช่วงมีไข่ น่าจะมีไข่มันครับ ช่วงตัวใหญ่ๆ นี่ครับ เวลาคั่ว ระวังย้านไข่มันแตกนะครับ นี่ครับผม โอ้ มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยครับ ตัวน้อยๆ ก็ไข่ครับ ช่วงนี้เนาะ ครับผม นี่ ไข่สองตัวนะครับ คั่วสามตัว ไข่สองตัวนะครับ เดี๋ยวคั่วนี่แหละก็ไปเอือบเนาะครับเนาะ จากคั่วแล้วนะครับ นี่ครับ ฝาเสื้อเลย เมื่อกี้นี่ใส่เสื้อย้านมันเปื้อนเนาะ คั่วแล้วนะครับ บั้งบาดนี้ครับ บั้งเป็นบางตัวนะครับ เพื่อเวลาเอือบนะครับ มันจะทำให้มันนัวใส่กันนะครับผม นี่ครับ บั้งแนวนี้เนาะครับเนาะ เอาไปนึ่งหรือเอาไปทอด มันจะเข้าเนื้อเข้าเกลือ อุ้ย มีไข่พร้อมครับนี่ ไข่พร้อมครับ ไข่
โอ้ ป้าเอาไข่ออกให้แน่ จะอู้กิน
โอ้ย บ่ทนเอาออกดอก
ไม่ เอาออกให้หน่อย
บ่ บ่ เอาไปทอดใส่กันจั่งแซ่บ
ไม่เอา
พอกระเทิน พอกระเทิน
เอาออกให้แน่ อย่างอีก
โอ้ เพิ่นอยากกินไข่เพิ่นว่า ไข่ปลาเด้อครับ บ่แม่นไข่หยังดอก บ่แม่นไข่คนครัวดอกครับ โอ้ คือซ้อน คือจานงามเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย ยุงเริ่มมานะครับ บาดนี้ยุงก็หลายแล้ว บาดเฮ็ดอันนี้ มื้อนี้เวียกหลายแฮงครับ มื้อนี้ทันได้นั่งอยู่ครับ วันอาทิตย์ เป็นวันเฮ็ดงานเนาะครับ วันหยุดนี่เป็นวันเฮ็ดงาน ยังทันได้รีดผ้าครับ อยู่ครับ รีดผ้าอันชุดเฮ็ดงานมื้ออื่นทันได้รีดอยู่ มื้อนี้งานหลายแฮง ย้านได้นอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพุ้นนะครับ มื้อนี้ นี่ครับ เฮาบั้ง เฮาจะไปเอาไปล้างอีกนะครับ เพื่อ ผมเป็นคนอันมักล้างปลา น้ำ เวลาล้างนี่ครับ เบิดน้ำหลายหลายนะครับ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันจั่งบ่คาวผมว่า แต่ว่าบางเทื่อเฮาเอาไปกินอยู่อันนั้นเนาะครับเนาะ อุ้ย เดี๋ยวต้องเรียกท้องก่อนแหม คนสิเห็นอันพุง เอาไปกินอยู่นำสาเนาะครับ อยู่นำสาน่ะบ่ได้ล้างหยังเด้ คือล้างคั่วปลาแล้วก็มาต้มเลยก็แซ่บคือกันเนาะครับเนาะ ตอนเวลาเพิ่นไปกินข้างสระเนาะครับเนาะ ต้มปลาข่อต้มอิหยังนะครับ เคยไปกินตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่อันแถวอันโศกแสงนะครับ ตอนนั้นก็แซ่บคือกันนะครับผม นี่นะครับ หลังจากคั่วแล้วเฮาไปเอือบแล้วครับเนาะ นี่ครับ ปลาเซื่อมนะครับ มันๆ เลยครับ ทอดกับตำบักถั่วนะครับเนาะ หลังจากล้างนะครับ บั้งแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ล้างประมาณสามสี่น้ำนะครับ เติมเกลือครับ ข้อสำคัญนี่เติมเกลือนี่ครับต้องระวังนะครับ บ่เค็มกัน จืดจืดหรือไข่อยู่ครับแต่เค็มนี่แก้ยากเนาะ พอบ่ซ้ำนี่เฮ้ย
บ่หูพ่อก็มีไงนะ
ก็อันนี้ครับประมาณกำหนึ่งเนาะครับเนาะอ่ะเค็มก็สิว่ากันเด้อครับเด้อ เค็มบ่นอแต่ว่าบ่นัวก็สิสามารถกินอีหยังได้เด้อออกนิดนึงก็ได้นะครับเออ
ถามว่าหนวดมันเป็นยังไง
บ่นัวก็เฮากินกับน้ำจิ้มเลยครับ แต่ว่าเค็มนี่แก้ยากเด้ถือให้พร้อมเด้อ เพราะว่าอันซื้อมาแพงนะครับ500กว่าบาทนี่เค็มนี่โอ้ย ย้านโดนเขกหัวอยู่ผมว่า แต่ว่าเอาจางๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ร่างกาย เติมอันนี้นิดนึงนะครับเพราะความนี่ครับ หลังจากเราใส่เกลือแล้วนะครับเดี๋ยวไปล้างมือก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่คั่วจนปากปลาแดก หลังจากเติมเกลือนะครับ ประมาณครึ่งกำเนาะเติมรสดีนะครับซอยในเรื่องของ ความนัวความหอมนะครับความแซ่บนะครับรสดีจะสักช้อนหนึ่งก็พอเนาะหรือสองเหรอ สองช้อนครับท่านมีเสียงตอบครับ หลังจากเข้าอันนี้แล้วนะครับเนาะก็คนครับให้มันเข้ากันนะครับผม นี่ครับเอาไปนึ่งก็ได้นะครับนึ่งก็ได้แล้วก็ ทอดนะครับกินกับตำบักถั่วโอ้ยบอกแล้วน้ำลายไหลเพราะว่าท่านกินข้าวแลงนะครับ โอ้ย พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อยังบอกปากปลาแดกเพิ่นสิว่าเนาะครับเนาะจังซี่ บ่ได้ปากปลาแดกดอกครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ปลาเสื่อมเอออุ้ยเกือบเกือบเอออู้เกือบเกือบเกือบ ขนาดผมตัดเลยนะครับถือเงียงมัน โอเคครับนี่ครับพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาทอดนะครับทอดปลาเสื่อมนะครับหรือนึ่งนะครับกินกับผักตำบักถั่วนะครับเนาะนี่ครับผมนี่ นะครับผมจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับได้3ตลับนะครับเพื่อเอือบนะครับ